Hi Hi ค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับ StarProject กันอีกแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ทำคลิปชวนคุยกับเพื่อนๆนานมากๆเลยนะ ก็คือไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีติดงานยุ่งๆกันบ้างเนาะก็เลยไม่ได้เข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆเลย จะมาชวนคุยกันนิดนึงค่ะ แล้วก็เนื่องจากว่าเรานะคะ รับรถยนต์ไฟฟ้า 100%เนี่ยคันที่ 3 ของบ้านมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนิดนึงดีกว่าว่าเป็นยังไงทำไมถึงต้องเป็นคันที่ 3 แล้วคันที่ 3 เนี่ยเลือกเป็นคันไหนค่ะ สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า 100% คันที่ 3 ของเรานะคะ ก็คือเจ้า Neta V นั่นเองค่ะสำหรับ Neta V นะคะ จริงๆเนี่ยตั้งแต่ตอนเปิดตัวเราก็เคยไปลอง แล้วก็ทำคลิปรีวิวสั้นๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกหลากหลายนะสำหรับคันนี้นะคะ ไม่ได้ชอบซะทีเดียว แต่สำหรับคันนี้นะคะที่ตัดสินใจเลือก Neta V เนี่ยก็เพราะว่าเนื่องจากรถคันเดิมของเราก็คือเป็นรถน้ำมัน Avanza ก็เป็นรถยนต์ ICE คันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราคิดว่าถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเนาะเพราะว่า Avanza เนี่ยซื้อตั้งแต่ปี 2011 12 ปีแล้วนะคะ ก็ถือว่าขายมือสองได้ราคาค่อนข้างโอเคด้วยนะคะ เราก็เลยปล่อยเขาไปเนาะเพราะว่าเราคิดว่าค่า maintenance ต่างๆอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างสูงแล้ว แล้วก็ การใช้งานเนี่ยมันจะค่อนข้างยากลำบาก เพราะเรากังวลเรื่องการเสียด้วยนะคะ เราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนทีเนี้ยโจทย์ของเราก็คือรถ ที่จะใช้อะค่ะเป็นรถใช้งานสำหรับรับส่งสัตว์เลี้ยงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความจุก็ต้องมีระดับหนึ่งเนาะราคาเนี่ยเราก็อาจจะแบบวางไว้ที่ประมาณไม่เกิน 600,000 ด้วยความที่เราอยากให้มันเป็นแบบรักโลกจริง ๆ แล้วก็ประหยัดจริงๆอะเนาะด้วยความชอบส่วนตัวของเราก็พยายามมองหารถยนต์ไฟฟ้าเอางี้ดีกว่าที่มันจะมาทดแทนในการทำงานตรงนี้ได้นะคะ แล้วเราก็ใช้เวลารอสักพักเลยแหละ หลังจากที่เราซื้อMG EP นะคะก็คือเมื่อประมาณ 2 ปีครึ่งที่แล้วเนี่ยนะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่มีรถยนต์ที่มันเหมาะสมซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าจริงๆ Toyota Avanza เนี่ยพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากๆนะคะ รถเนี่ยจะสูง แต่ว่าเวลาเราเปิดท้ายรถแล้วเนี่ยตรงท้ายรถมันจะต่ำราบไปกับพื้น เวลาเราขนส่งสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะอุ้มขึ้นอุ้มลงเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะจัดการง่ายเนาะแต่รถ MPV ยังไม่มีรถยนต์ไฟฟ้า 100% ที่ เอามาจำหน่ายกันนะคะ ก็เลยจำเป็นจะต้องแบบ ดูว่าตัวเลือกในตลาดตอนนี้มีอะไรที่มันเหมาะสมบ้างนะคะ บวกลบคูณหารแล้วก็คิดว่า Neta V น่าจะเหมาะสมที่สุดนะคะ ด้วยราคาที่ไม่เกินงบนะคะ แล้วก็ความจุที่คิดว่าน่าจะ พอที่จะใช้งานได้นะคะ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยถ้าพับเบาะหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้แคบมากเท่าไหร่นะคะ เราก็มีการก่อนที่เราจะตัดสินใจเนี่ยเราก็มีการแบบเอาสายวัดไปวัดขนาดกล่องที่เราแบบรับส่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะว่ามีความสูงความกว้างเท่าไหร่ จะพอใส่ได้ไหมนะคะ ถึงแม้มันจะไม่ได้แบบกว้างเท่า Avanza ก็ตามแต่ก็คิดว่าน่าจะ adapt apply ในการใช้งานได้ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเหตุผลที่เลือกเจ้า Neta V ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ เจ้า Neta V คันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันที่ 3 ของบ้านเราแล้วนะคะ คันแรกนะคะเป็น MGEP นะคะ ตอนนี้อายุ 2 ปีกับ 7 เดือนนะคะ คันที่ 2 จะเป็น Ora Good Cat ตัว 400 Pro นะคะ อายุ 1 ปีกับอีก 7 เดือนเหมือนกัน 8 เดือน 1 ปีกับอีก 8 เดือนนะคะ ส่วนคันที่ 3 ก็คือจะเป็น Neta V ทีนี้เรามาชวนคุยกันถึงความประทับใจแรกนะคะ ที่เรารับรถคันนี้มาแล้วกัน เดี๋ยวเล่าเบื้องต้นก่อนว่า เมื่อตอนที่เขาเปิดตัวตอนที่ยังไม่เปิดราคาเนี่ย เราก็มีโอกาสได้ไปทดลองขับนะคะ ก็คือขับจากกรุงเทพไปพัทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือความรู้สึกอะก็คือรู้สึกว่าช่วงล่างเนี่ยจะมีปัญหาค่อนข้างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขับ คนนั่งด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ยก็จะมีอาการมันเด้งมาก แล้วก็มันจะมีความเวียนหัวนิดนึงนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะ handling ค่อนข้างยาก มันมีความแบบยากลำบากในการแบบว่าจับบังคับนิดนึงอะค่ะ ส่วนอัตราเร่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ปรูดปาดถ้ารถไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยก็คือเวลาเราเหยียบคันเร่งเนี่ยมันก็จะตามเท้าใช่ไหมคะ คันนี้มันก็จะตามเท้าเหมือนกัน แต่มันก็จะมีความอืดกว่าแบบเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ ความเร็วสูงสุดเนี่ยถ้าโหมด normal มันจะอยู่ที่ประมาณ 110 นะคะ เวลาขับทางมอเตอร์เวย์อย่างเงี้ย อันเนี้ยค่อนข้างจะอันตรายนะ เพราะว่าถ้าสมมติเราขับเลนที่เราอยากจะแซงอะไรเงี้ย คือกว่าจะทำความเร็วได้ที่จะแซงได้เนี่ย มันจะใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือถ้าขับเนี่ยก็จะเป็นแบบขับแบบไม่เร็วมาก จะอยู่ที่ประมาณ 100 นะคะ แต่ถ้าโหมดสปอร์ตเห็นเขาบอกว่าขับได้ประมาณแบบ 120 เลยนะ แต่ว่าก็ส่วนตัวแล้วอ่ะมันค่อนข้างจะเหมือนกับ สุดขีดความสามารถของรถมากเกินไปอะค่ะ ส่วนตัวก็เลยแบบไม่ได้คิดว่าคันนี้จะเอาไปใช้ขับเร็วขนาดนั้นเนาะ เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าเรารับส่งลูกค้าเนี่ยเราก็จะรับส่งในใกล้ๆระแวกที่เราทำงานเท่านั้นเอง แล้วก็อาจจะมีแบบข้ามไปเขตนู้นเขตนี้บ้าง แต่ว่าอยู่ในกรุงเทพ เพราะฉะนั้นก็คือรถคันนี้ก็คือจะใช้ในเมืองเป็นหลักค่ะ แล้วสิ่งแรกนะคะที่เราค่อนข้างประทับใจเขามากๆเลยก็คือ keyless ค่ะ คือรถคันนี้ราคาเท่านี้แต่มี keyless ที่ค่อนข้างฉลาดมากๆนะคะ เพียงแค่แบบกดเปิดล็อกเปิดประตูคนขับเนี่ยค่ะ คือรถก็สตาร์ทแล้วนะคะ ถ้าเราอยากจะหยิบของโดยที่เราไม่อยากสตาร์ทรถเราต้องเปิดประตูฝั่งอื่นนะคะหรือไม่ก็คือถ้าสมมติเรานั่งอยู่ในรถอยู่แล้วแล้วเราดับเครื่องเราอยากสตาร์ทเครื่องเราก็แค่เหยียบเบรกเท่านั้นเนาะปกติแล้วเนี่ยถ้าเหยียบเบรกแล้วสตาร์ทก็จะมีในแมว ORA นะคะที่ทำได้นะคะ คือถ้าเป็น MGEP ก็ยังทำไม่ได้เลยนะ แถมไม่มี keyless ด้วยเนาะเรารู้สึกว่าเออดีจังเลยอะคือแบบรถราคาเท่านี้แบบใส่ keyless ที่แบบอัจฉริยะมาให้ขนาดนี้คือแบบเยี่ยมมากๆประทับใจค่ะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของจอ จอเนี่ยคือดีมากเหมือนเป็นแบบแท็บเล็ตดีๆ เครื่องหนึ่งเลยนะคะ เวลา touch เนี่ยก็ไม่ได้แบบตอบสนองเร็วเท่า iPhone นะ แต่ว่าก็คือลื่นดีนะคะ ไม่ได้แบบสะดุดอะไร จริงๆอะตอนแรกเราก็ไม่แน่ใจว่ามันดีหรือเปล่า เพราะว่าเราดูมาว่า Apple CarPlay กับ Android Auto คือไม่มีใช่ไหม คือเขาจะให้โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ชื่อว่า Carbit Link นะคะ ในการเชื่อมต่อมันเป็นเหมือน Mirror อะคือเหมือนกับเขาลิงก์หน้าจอมือถือเราเข้าไปในจอรถนะคะ เวลาเราเปิดสมมติเราเปิดแผนที่อย่างเงี้ย ก็คือเราก็ต้องเปิดเข้าไปในจอรถแล้วเราไปเล่นอย่างอื่นไม่ได้ไง อันนี้อาจจะเป็นข้อเสีย แต่ข้อดีก็คือเหมือนกับเราดูแบบ YouTube ได้ เราฟังพอดแคสต์ได้ หรือว่าเราแบบอยากจะดูอะไรเราก็คือสามารถเปิดผ่านมือถือแล้วก็ส่งไปได้เลย แต่ว่าข้อเสียมันก็คือว่าถ้าเราจะเปิดแผนที่อย่างเงี้ยเราก็แบบเล่นอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะ เราก็แบบเปลี่ยนไม่ได้ในกรณีเราเป็นคนนั่งนะ ไม่ใช่คนขับนะคะ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เราชอบนะคะ ที่พอเราฟังเขาอธิบายแล้วเรารู้สึกว่าโอเคมากๆเลยก็คือมันตั้งเวลาชาร์จได้เนาะก็คือเหมาะกับบ้านที่แบบว่าติดมิเตอร์ TOU คือถ้าสมมุติว่าอยากจะชาร์จ4ทุ่มอะไรเงี้ยเราก็สามารถตั้งเวลาชาร์จได้เลยว่าให้ชาร์จ4ทุ่มโดยการที่เราเสียบ wall box ไว้เสร็จปุ๊บ4ทุ่มปุ๊บเขาก็จะเริ่มชาร์จเลยนะคะ ก็จะทำให้เหมือนกับเรามีอัตราค่าไฟในการชาร์จที่ถูกตามที่มิเตอร์เรามี เพียงแต่ว่าเรา อยู่เขต <laughs> การไฟฟ้านครหลวงนะคะ ก็คือไม่สามารถติด TOU ได้เนื่องจากที่บ้านใช้ไฟกลางวันเยอะด้วยนะคะ ก็เลยจะไม่ได้ใช้สำหรับฟังก์ชันนี้ค่ะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือใน segment เขาเนี่ยคิดว่าความจุเนี่ยคือเขาดีที่สุดเลยก็คือความจุค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ออกแบบห้องโดยสารมาได้ค่อนข้างดี legroom headroom อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้าง work กันเนาะเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆแบบรถ SUV เล็กๆ อย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีความสูงนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใส่ของแล้วก็มาใช้ในการขนของอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็การจัดวางของห้องโดยสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างนั่งสบายนะคะ แล้วก็อย่างข้างหน้าอย่างเงี้ยที่เขาจัดพวกคอนโซลอะไรอย่างเงี้ยการวางแก้วน้ำหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเกะกะ แล้วก็ขนาดเนี่ยก็จะบีบให้เล็กลงเล็กน้อยเพื่อให้รู้สึกไม่อึดอัดเวลาขับรถค่ะ จอเรือนไมล์เนี่ยถึงจะเล็กแต่ว่าชัดเจนนะคะ แล้วก็มีองค์ประกอบในการบอกเราเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ ความเร็วในการขับขี่อะไรเงี้ยค่อนข้างชัดเจนค่ะ เกียร์มือตอนแรกเราเข้าใจว่าเอ๊ะมันจะใช้ยากไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปรากฏว่าเกียร์มือใช้ค่อนข้างง่ายนะคะ อยู่ด้านขวาของเราเนาะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายนะคะ ซึ่งเราชินอยู่แล้วเพราะเราขับ MGEP ก็คือไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายอยู่แล้วนะคะ เขาใช้ง่ายนะคะ ก็คือปรับขึ้นลงตาม step ที่บอกได้เลย จะไม่มีปัญหาเลยก็คือสะดวกดีนะคะสำหรับคันนี้มี One Pedal ด้วย แล้วก็มี e-pedal ด้วยนะคะ อันเนี้ยเราเคยลองใน Ora Good Cat แล้วเราก็รู้สึกว่ามันทำให้เราขับสบายขึ้นนะคะ ก็คือใช้แค่คันเร่งแป้นเดียวก็คือทั้งเป็นคันเร่งแล้วก็เบรกด้วยเดี๋ยวอันนี้ไปลองใช้ดูก่อนว่าของเขาจะ work ไหมนะ เพราะว่าเรายังไม่เคยแบบลองใช้จริงๆจังๆนะคะ เดี๋ยวไปลองแล้วจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังอีกทีค่ะ แล้วคันนี้นะคะเขาก็มี V2L ด้วย 3.3 กิโลวัตต์เลยนะคะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้แถมตัวสายมาเนาะก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องแบบไปหาสายนะคะ ถ้าเราต้องการใช้งานแต่ถือว่าโอเคเลย ถ้าสมมติแบบมีเพื่อนๆแบบ ที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าด้วยกันรถแบตหมดหรืออะไรเงี้ยต้องการแบบว่าขอแบบ จำไฟนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคมันอาจจะนานนิดนึงนะเพราะว่าเหมือนกับเราใช้ emergency charge ใช่ไหมคะแต่มันก็คือสามารถช่วยเหลือได้หรือไม่ว่าเราจะไปออกแคมป์อะไรอย่างเงี้ยก็คือโอเคเพราะว่าคันนี้นะคะสามารถสตาร์ทได้นะสมมติว่าเราอยากนอนในรถอย่างเงี้ยเราก็สามารถเปิดแอร์ทิ้งไว้ทั้งคืนได้เขาบอกว่าต่อเนื่องได้ถึง30ชั่วโมงเลยคือถ้าเราแบบนอนในรถหรือว่าดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันน่าจะนานกว่านั้นนะถ้าเราไม่ได้แบบดูพวกแบบหนังฟังเพลงถ้าเราแบบนอนในรถเฉยๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวอาจจะต้องลองดูนะไม่รู้มันจะนอนได้หรือเปล่านะเพราะว่าเหมือนกับมันจะสั้นกว่าเจ้า EP ใช่ไหม EP อะนอนได้แต่ไม่รู้เนต้านอนได้ไหมเดี๋ยวลองดูนะคะแล้วก็นี่คือ first impression ในความประทับใจของเราที่มีต่อ Neta V นะคะเราพูดถึงความประทับใจแล้วเราก็มาพูดถึงความไม่ค่อยประทับใจหรือว่าก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าไม่ชอบนะคะแต่ว่าเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังแล้วกันเนาะก็สำหรับคันนี้นะคะตอนที่เราไปลองตอนที่เขาเปิดตัวเนี่ยมันเป็นแบต NMC นะคะแต่ว่าคันนี้เนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็น LFP แล้วนะคะจะแตกต่างกันยังไงเพื่อนๆสามารถไปดูลิงก์ย้อนหลังได้นะเราเคยแบบว่าพูดเรื่องแบตเอาไว้ไปตามดูได้นะคะแบต LFP เนี่ยมันจะมีน้ำหนักที่มากกว่าน่าจะประมาณแบบว่า100โลเลยมั้งโดยประมาณนะคะอันนี้ไม่แน่ใจมันก็เลยทำให้ช่วงล่างเนี่ยแตกต่างจากแบต NMC เล็กน้อยคือพอมันหนักปุ๊บเนี่ยเหมือนกับมันมีน้ำหนักถ่วงมากขึ้นก็รู้สึกว่ามันเด้งน้อยลงนิดนึง คืออันเนี้ยบอกตรงว่ามันเป็นความรู้สึกจริงๆคือเราก็ไม่แน่ใจว่าเรารู้สึกไปเองหรือเปล่าแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันเด้งน้อยลงนิดนึงค่ะแต่ถามว่ามันยังเด้งอยู่ไหมมันยังเด้งเยอะอยู่นะคะสำหรับคนที่ ต้องมีผู้โดยสารด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะทำให้เหมือนกับเกิดอาการเวียนหัวได้ค่อนข้างง่ายนะคะก็แนะนำไป เปลี่ยนโช้คหรือว่าไปเพิ่มเติมอะไรตามที่เพื่อนๆที่เขาขับ Neta V แนะนำแหละแต่ว่าส่วนตัวเรานะคะคงไม่ได้ปรับอะไรเนาะเพราะว่าคันนี้ก็คือจะใช้อย่างที่บอกค่ะรับส่งสัตว์เลี้ยงเป็นหลักนะคะก็คือจะมีแค่คนขับคนนั่งเนาะก็คือไม่ได้มีคนแบบนั่งข้างหลังเพราะฉะนั้นก็คือก็จะเป็นแบบน้องหมาน้องแมวนั่งด้านหลังนะคะส่วนมากเขาก็ไม่ได้มีแบบอาการวิงเวียนอะไรมากแล้วก็เราไม่ได้ขับไกลนะคะขับเป็นระยะสั้นๆก็ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรมากสำหรับเราค่ะส่วนอีกเรื่องนึงที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างลำบากแล้วเราไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะคะก็คือพวงมาลัยมัน handling ยากจริงๆค่ะมัน handle ยากอ่ะคือมันไม่คมอะค่ะใช่มันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะขัดใจนิดนึงแล้วก็มันต้อง control พวงมาลัยดีๆก็คือต้องจับให้ดีเลยขณะขับมันไม่ค่อยเป็นไปตามที่เราจับบังคับสักเท่าไหร่ก็อาจจะต้องใช้ความชินนิดนึงในการขับขี่สำหรับคันนี้ค่ะแล้วก็คิดว่าสิ่งที่น่าจะรบกวนเรา เลยนะคะก็คือการที่กระจกมองข้างอะค่ะพับไม่ได้อัตโนมัติเนาะเพราะว่าเราอะชอบเอารถไปล้าง อัตโนมัติที่แบบว่าที่เป็นปั๊มอะค่ะแล้วก็จะมีแบบเครื่องล้างอัตโนมัติอะไรเงี้ยก็คือมันจะต้องหุบกระจก ก่อนที่เราจะเข้าไอ้เครื่อง machine นั้นไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็คงไม่ได้ลำบากมากเนาะก็ให้พนักงานเขาช่วยพับให้ก็ได้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเบาะนะคะมันปรับสูงต่ำไม่ได้ค่ะทุกคนมันปรับแค่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังแล้วก็เอนพนักพิงได้แต่ว่าปรับสูงต่ำไม่ได้ค่ะแต่ว่าตัวเบาะเองอ่ะเขาออกแบบมาให้ก็ค่อนข้างโอเคนะคะก็คืออย่างเราเนี่ยสูง162ก็คือขับนั่งเนี่ยก็คือรู้สึกพอดีส่วนลุงที่บ้านเนี่ยก็คือ180เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องแบบปรับขึ้นลงหรือมันไม่ถนัดอะไรก็ถือว่าไม่ได้แย่มากแต่ว่าถ้าใครที่จะใช้คันนี้อาจจะต้องไปลองทดลองขับกันดูว่าเหมาะสมไหมนะคะเพราะมันปรับขึ้นลงไม่ได้เนาะเรื่องจอเนี่ยก็คือมีข้อดีเยอะแหละแต่ข้อเสียก็คือทุกอย่างเนี่ยมันรวมอยู่กับที่จอหมดเลยไม่ว่าจะปรับแอร์จะดับรถโดยที่เรานั่งอยู่อะไรเงี้ยคือมันต้องไปยุ่งกับจอหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเป็นคนขับเนี่ยอาจจะเสียสมาธิในการปรับได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงในการใช้จอของรถคันนี้นะคะแล้วก็จะมีเรื่องลมยางนะคะที่มันไม่ได้โชว์ทั้ง4ล้ออ่ะมันเป็นการเหมือนกับ เขาบอกว่ามัน balance กันเนาะทีนี้คือถ้าสมมติว่ามันเกิดแบบอุบัติเหตุมีแบบตะปูตำหรืออะไรเงี้ยมันก็จะโชว์ค่าที่มันไม่ balance แต่ว่ามันบอกไม่ได้ว่า ยางไหนล้อไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะคะก็คือด้านหลังอ่ะไม่มีที่ปัดน้ำฝนหลังนะคะทุกคนก็คือเราไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆติดกันตรงนี้ไหมนะคะแต่ส่วนตัวขนาดเจ้า MGEP ที่มีที่ปัดน้ำฝนหลังอ่ะเราก็ยังไม่ค่อยได้ใช้นะคะแต่ลุงที่บ้านอ่ะใช้ตลอดเลยพอไม่มีปุ๊บอ่ะก็น่าจะแบบเป็นอุปสรรค นิดหน่อยนะคะ ว่าถ้าใครชินกับการใช้ก็สำหรับตัวนี้ก็ไม่มีนะแล้วก็เรื่องแอร์นะคะ หลังจากที่วันนี้ขับแบบช่วงกลางวันมาทั้งวันเราว่าแอร์ไม่ได้แย่แต่ว่ามันไม่ได้เย็นฉ่ำขนาดนั้นนะ แล้วก็มันก็จะมีความแบบว่าถ้าสมมติว่าเราเปิดแอร์ค่ะ เราต้องเปิดต่ำกว่า 23 องศาลงไปนะคะ มันจะถึงเป็นความเย็นนะ ถ้าเป็นแบบ 24 ขึ้นไปอะไรเงี้ยมันจะเริ่มเป็นแบบลมธรรมดาแล้วก็ลมร้อนเป็นฮีเตอร์เนาะก็คิดว่าตัวนี้เขาน่าจะออกแบบมาจากจีนนั่นแหละนะคะ เพราะว่าที่จีนเขาก็จะแบบมีอากาศหนาวเขาก็เลยมีฮีเตอร์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าใครใช้ที่แบบเชียงใหม่เชียงราย ช่วงหน้าหนาวมีฮีเตอร์ก็ดีเหมือนกันนะคะ มันก็จะทำให้เหมือนกับฝ้าไม่ค่อยขึ้นกระจกด้วย อันนี้ไม่รู้คิดเอาเองเนาะไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆที่ขับ Neta V ฝ้าขึ้นกันบ่อยไหมนะคะ และแก้ไขยังไงก็พิมพ์มาบอกกันบ้างค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคิดว่าทุกคนน่าจะบ่นเหมือนกัน แล้วเราก็รู้สึกว่าเรา <laughs> น่าจะต้องทำอะไรสักอย่างก็คือเวลาทุกครั้งที่ล็อกรถเนี่ยมันมีเสียงแตรค่อนข้างดัง โอ้เนาะก็ไม่แน่ใจว่า <laughs> ทำไว้ทำไม แต่ว่าก็โอเคค่ะ ก็อาจจะเป็นแบบสัญญาณว่าโอเค เราล็อกรถแล้วหรืออะไรอย่างนี้เนาะก็ประมาณนี้นะคะมาเล่าเหมือนกับความประทับใจแรกก็คือวันนี้เพิ่งรับรถเลยนะคะ แล้วก็ขับนู่นนี่นั่นมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวนี้น่าจะใช้ไปยาวๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีทริปอะไรที่จะใช้ Neta V เดินทางไปค่ะ ก็จะมาทำรีวิวสั้นๆให้กับเพื่อนๆแล้วกันเนาะว่าโอเค ขับไปต่างจังหวัดเป็นยังไง อัตราเร่งเป็นยังไง อัตราสิ้นเปลืองเป็นยังไง ชาร์จไฟเร็วไหมช้าไหมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ชาร์จ wall charge นะคะ ก็คือชาร์จปกติชาร์จช้าเนี่ยก็คืออยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์เนาะส่วนชาร์จเร็ว DC Fast Charge เนี่ยจะอยู่ที่ 50 กิโลวัตต์ซึ่ง ค่อนข้างจะ ช้าที่สุดในรุ่นแล้วแหละในรถไฟฟ้าแล้วแหละ แต่ว่าด้วยความที่แบตเขาไม่ได้เยอะมากนะคะ เขาก็เลยจะใช้เวลาไม่นานมากเนาะก็เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงในรีวิวครั้งหน้าฝากติดตามด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเผื่อมีคำถามอะไรก็จะได้มาถามแล้วก็มาแชร์กันได้เลยค่ะ หรือใครขับ Neta V อยู่แล้วมีอะไรแนะนำก็แนะนำมาที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ